กาลเวลาก็ล่วงเลยไป ชีวิตของคนเรานั้นนี่ก็หมดไปนะโยม ไม่จีรังยั่งยืน ไม่เที่ยงแท้ ไม่แน่นอน เพราะว่าสังขารร่างกายจิตใจนี้เนี่ย อยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ท่านอุปมาชีวิตนี้เปรียบเสมือนกับหยาดน้ำค้าง อยู่บนปลายหญ้าคา พอต้องแสงพระอาทิตย์ก็พลันเหือดแห้งไป เหมือนกับฟองน้ำ เหมือนกับพยับแดด ที่ระชนชนผู้มีปัญญา ก็จะมองเห็นสังขารร่างกายจิตใจชุดนี้ว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา จึงรีบสร้างคุณงามความดีถวายทานบ้าง รักษาศีลบ้าง บางคนก็ศีลอุโบสถ บางคนก็ศีลห้า ถวายทาน ฟังพระธรรมเทศนาเจริญวิปัสสนา เหล่านี้นี่เป็นการก่อสร้างกุศลไว้ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระโคดม แต่เราก็ต้องทำเอาเอง ปฏิบัติเอาเอง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนี่ก็อยู่ที่ตัวของเรานะโยม เราทำอย่างไรก็จะได้รับอย่างนั้น ผลแห่งกรรมดี ผลแห่งกรรมชั่วนั้นมีอยู่จริง กรรมดีก็ส่งผลให้ผู้กระทำนั้นนี่ ได้รับฐานะอันเลิศ ยศอันเลิศ บริวารอันเลิศใน ภพต่อๆไปหนุนนำให้ ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน อย่างพวกเราเกิดมาในชาตินี้ ทำไมเราจึงได้ฟังสติปัฏฐานสี่ ทำไมเราจึงได้ เจริญวิปัสสนา ล้วนมีบุญญาธิการเคยสร้างไว้ในอดีตชาตินะโยม บาลีว่าปุพเพกตปุญญาตา ความเป็นผู้ทำบุญไว้แต่ชาติปางก่อน ก็ทำให้เกิดศรัทธาเกิดฉันทะที่จะฟังธรรม เกิดศรัทธา ที่จะสร้างกุศล ไม่ใช่ว่าความคิดเหล่านี้นี่จะบังเกิดขึ้นในใจของคนทั่วไป ถ้าไม่มีบุญไม่มีเหตุมาแต่ปางก่อนนะ ไม่มีโอกาสที่จะฟังธรรมได้หรอก ไม่มีความพอใจที่จะเจริญกุศล ไม่มีความพอใจที่จะฟังธรรม แต่เพราะอาศัยบุญเก่า ปุพเพกตาปุญญาตา ความเป็นผู้ทำบุญไว้แต่ชาติปางก่อนเป็นมงคล เป็นความเจริญ โยมลองสังเกตดูนะ บางคนพอได้ยิน ได้ฟังว่าสติปัฏฐานสี่อริยสัจสี่ อริยมรรคมีองค์แปดนะ คือเดินหนีเลยนะ คือไม่ปรารถนาที่จะฟัง คือฟังไม่ออก ไม่เกิดฉันทะ ไม่เกิดปัญญาที่จะฟัง คือไม่มีบุญกับพระพุทธเจ้า ตามปกติแล้วในพระพุทธศาสนานั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าก็จะสอนความจริง และคำพร่ำสอนของพระพุทธองค์นั้นสอนให้เราเข้าถึงความจริง ว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นมีกรรมเป็นของของตน ทำกรรมอันใดไว้จะต้องได้รับผลของกรรมนั้น เชื่อในเรื่องกรรม สอนให้เราเห็นความจริง ว่าท้ายที่สุดเบญจขันธ์ชุดนี้เนี่ยที่เราได้มาเนี่ย ก็เป็นเรื่องของทุกข์เกิดขึ้น เป็นเรื่องของทุกข์ตั้งอยู่ เป็นเรื่องของทุกข์แตกสลายไป คือให้เราเข้าใจว่า สิ่งที่เราได้ สิ่งที่เรามีอยู่ในขณะนี้มันก็คือตัวทุกข์นั่นเอง จะเลี้ยงมันดีขนาดไหน รักกันขนาดไหนก็ต้องจากลา เลี้ยงมันดีอย่างไร มันก็ยังแก่ยังชรายังเจ็บยังตาย อันนี้คือความจริงของสังขาร มันเกิดดับอยู่อย่างนี้สอนให้เรา ได้รู้ได้เห็นความจริง แต่ว่า ผู้ที่จะเห็นความจริงแบบนี้ก็ หาได้ยากนะโยม คืออยู่กับทุกข์แต่ว่าไม่เห็นทุกข์ ที่เรายืนเดินนั่งนอน ไปตรงนั้นตรงนี้เราอยู่กับทุกข์ตลอดนะ แต่เราก็ไม่เห็นทุกข์ ที่จะเข้าถึงความจริงการจะเห็นทุกข์นี้ เราก็ต้องฝึก ฝึกพิจารณา ฝึกสังเกตฝึกมองดู ในสติปัฏฐานพระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าสตินั้นนี่ต้องอบรมนะโยม ต้องเจริญต้องทำให้มาก ต้องฝึกต้องอบรม จึงจะได้สติ ถ้าเราไม่ฝึกเราไม่ภาวนาเนี่ยสติก็ไม่เกิด ท่านอุปมาไว้เหมือนกับสุนัขป่าสุนัขบ้าน มันก็มีการยืนเดินนั่งนอน แต่ว่ามันไม่มีสติจะพิจารณา การยืนการเดินการนั่ง การนอน เหมือนอย่างสุนัขป่าสุนัขบ้านนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ประสงค์เอาเพราะว่าไม่ทำให้เกิดปัญญา อาตมาได้ศึกษาบาลีมา น้อมมาพิจารณาดูตัวเอง คนเรานะโยมมีความเกี่ยวข้อง กับอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ใส่สติเราไม่ใส่ปัญญาเข้าไปเนี่ย ก็ไม่ได้สติก็ไม่ได้ปัญญา ก็เดินไปแบบเปล่าๆเดินไปด้วยตัณหาเดินไป ด้วยโทสะด้วยความโกรธ แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งอยู่กับความโลภความโกรธความหลง ถามว่าอะไรเจริญขึ้น อกุศลธรรมเจริญขึ้น มีชีวิตอยู่ เจ็ดสิบปีแปดสิบปีมีแต่อกุศลธรรมเจริญขึ้น ถามว่าจะประเสริฐไหม เพราะว่าไม่ต่างอะไรจากสุนัขบ้านสุนัขป่า ซึ่งสัตว์เหล่านั้นเนี่ย มันไม่ได้เจริญสติมันไม่ได้เจริญปัญญาอะไร ถ้าเรามีความคิดอย่างนั้น ไม่ใส่สติไม่ใส่ปัญญาเข้าไป ถามว่าอะไรเจริญอกุศลธรรมเจริญ ก็กลายเป็นสัตว์มืดกลายเป็นคนบอด ใครคบเข้าก็เดือดร้อนโยมลองสังเกตดูถ้าเรา เจริญราคะเจริญโทสะเจริญโมหะ อกุศลธรรมในใจของเรานะเนี่ย ถ้าใครมาคบเราเราก็ ให้ความทุกข์แก่เขา เราไม่ได้ให้ปัญญาเขานะเราให้ความทุกข์ ลูกหลานมาคบ ก็ด่าลูกด่าหลาน ด่าภรรยาด่าสามี นี่คือคนที่ มีอกุศลธรรมนะเขาก็จะมอบความโง่ ให้แก่คนที่มาคบ คนที่มานั่งใกล้ ใครมาคบก็มอบความมืดความหลงให้เขา แต่ก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรลงไปเพราะว่าลักษณะของอวิชชานั้นนะมันไม่รู้ความจริง ดังนั้นนี่เราจึงต้องปรับปรุง ใจของเราให้มันดีขึ้นในฐานะที่เราเกิดเป็นมนุษย์ เราก็ปรับใจของเราให้ประเสริฐ ศักยภาพของความเป็นมนุษย์ทำกุศลได้ อย่างเช่นคุณพ่อสมานชัยน้องกุลวดี แล้วก็โยมลุงแล้วก็ตัวเล็ก ได้มาสร้างคุณงามความดีในวันนี้ ได้ถวายทานได้รักษาศีลได้ฟังธรรม ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเพราะว่าชีวิตของเรานั้นเนี่ย มันไม่แน่นอนนะโยม บางครั้งเนี่ยเราก็หลง คิดว่าเราจะมีชีวิตยืนยาว เป็นอยู่แปดสิบปีร้อยปีร้อยยี่สิบปีแบบนี้ ก็เลยไม่รีบสร้างคุณงามความดี ก็ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปแต่ว่าใครเล่าจะรู้ว่าวันตายจะมีพรุ่งนี้มะรืนนี้ สำหรับผู้ที่มีปัญญาได้ฟังธรรม ได้เจริญสติได้เจริญปัญญาปัญญาแก่กล้าแล้ว ก็จะมองเห็นสังขารร่างกายชีวิตนี้ เสื่อมสิ้นไปตลอดทุกขณะเลยโยม เกิดดับทุกขณะ เสื่อมไปเสื่อมไป ถ้าปัญญาของเราไม่แก่กล้าเราก็จะไม่เห็น สังขารนี่มันเสื่อมไป ถ้าเราปฏิบัติดีๆ ใจบริสุทธิ์เราก็จะเห็นสังขาร ร่างกายของเรานี่เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปทุกๆขณะนะโยม เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็ได้ยินเดี๋ยวก็ได้กลิ่น เดี๋ยวก็ได้รสเดี๋ยวก็ได้โผฏฐัพพะ เดี๋ยวก็ได้ธรรมอารมณ์เดี๋ยวก็ร้องไห้ เดี๋ยวก็ดีใจ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรที่จะเป็นของเรา ที่เราหลงยึด เข้าใจว่าเป็นเราเป็นสมานชัยเป็น ศิวสาดลภาเป็นสมจิตเป็นสุชาติ ก็เป็นสมมุติเป็นสมมุติสัจจะ เป็นชื่อ แต่ว่าตัวจริงๆตัวปรมัตถ์จริงๆนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง กายกับใจนะภายในชุดนี้เปลี่ยนแปลงแตกสลายไปตามธรรมดาของมัน ไม่ใช่ว่าเราตายไม่เป็นนะเสื่อมไปตลอดนะโยม ทุกขณะ แม้ขณะนอนเนี่ยมันก็เกิดดับอยู่อย่างนั้น เสื่อมไปเสื่อมไป แล้วตอนนี้เราฟังธรรมะได้ สมาทานศีลรักษาศีล เจริญวิปัสสนา ฟังธรรมะเข้าใจ แต่บางครั้งเราก็นึกว่าฟังไม่ยาก โยมรู้หรือไม่ว่าการกล่าวว่าสังขารร่างกายจิตใจไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย ต้องคนที่มีปัญญานะจึงจะฟังได้ จึงจะเกิดฉันทะเกิดศรัทธาที่จะฟัง แต่บางคนนะฟังไม่เป็นนะโยม สมัยก่อนนั้นตอนพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ มีอุบาสกคนหนึ่ง เคยเกิดเป็นงูเหลือมมาห้าร้อยชาติ เวลามาฟังธรรมเนี่ยก็หลับ พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมะให้ฟังเสียงดังไพเราะประดุจดังเสียงพรหม แต่ว่าอุบาสกคนนี้เนี่ยฟังแล้วก็หลับเลย ฟังไม่เป็นนะโยม พระพุทธเจ้า บอกพระอานนท์ว่าอุบาสกนี้เคยเกิดเป็นงูเหลือมมา ห้าร้อยชาติปรากฏในธรรมบทขุททกานิกาย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ในสังสารวัฏนี้ที่อุบาสกเขาเคยท่องเที่ยวมาเนี่ย บางชาติเขาก็หลงเพลิดเพลิน ในสถานที่ท่องเที่ยวในสถานที่ ดื่มสุราในโรงสุรา ความคิดที่จะฟังธรรมความคิดที่จะพิจารณา สังขารร่างกายจิตใจนี่ไม่เกิด แม้ว่าเกิดมาพบพระพุทธศาสนาพบพระพุทธเจ้าแต่ก็ฟังธรรมะไม่เป็น แต่ว่าพวกเราเนี่ยฟังเป็น มีฉันทะมีศรัทธาที่จะฟังฟังแล้วก็เข้าใจ แต่ว่าสัตว์บางจำพวกมัน ฟังไม่เข้าใจแต่ว่ามันตั้งใจฟังนะโยม ก็เกิดบุญเกิดกุศล เพราะเหตุไรเพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ประเสริฐ ใครได้ฟังก็ทำลายอวิชชาทำลายตัณหาได้ แม้สัตว์เดรัจฉาน พวกค้างคาวพวกกบซึ่งปรากฏในบาลีหลายๆที่ ได้ฟังแล้วก็เกิดกุศลจิต ตายไปเกิดเป็นเทวดากลับมาฟังได้บรรลุพระโสดาบัน ก็นับไม่ถ้วน เพราะเหตุใดเพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ประเสริฐเกิดขึ้นในใจของใคร ใครนำไปประพฤตินำไปปฏิบัติ คนนั้นพ้นจากทุกข์ได้จริง โยมลองสังเกตดู ที่ผ่านมาชีวิตของเราเนี่ย ที่เราเสียเวลา หลงเพลิดเพลินกับอารมณ์โน้นอารมณ์นี้ ธรรมชาติของอวิชชาเนี่ยมันจะหลงมันจะมืด หลงในสิ่งอันไม่มีสาระในขันธ์ชุดนี้ด้วยในขันธ์ของคนอื่นด้วย หลงในโลก ยึดมั่นว่าเป็นบ้านกู ไรนาสาโทของกู เป็นจักรชุดนี้ของกู มันหลงไปหมดเลยโยม มันมืด เมื่ออารมณ์นั้นเนี่ย แตกสลายไปก็เกิดความทุกข์เกิดความเศร้าเสียใจ พอหลงคิดว่าเป็นของเรา คนเราจึงว้าวุ่น เพราะว่าหลงผิด ก็เลยทะเลาะกันบางทีครอบครัวเดียวกันพ่อแม่เดียวกัน พ่อแม่จากไปแล้วทะเลาะกันเรื่องทรัพย์มรดก ฆ่ากันตาย เพราะว่าหลงยึดว่าเป็นของกูหรือว่า อยากจะได้เป็นของกู ต้องเป็นของกูคนเดียวคนอื่นอย่ายุ่งเกี่ยว นี่คืออวิชชามืดบอด ท้ายที่สุดแล้วแม้แต่เป็นจักขานชุดนี้ที่เราหลงยึดว่าเป็นของกูมันก็ไม่เป็นของกูนะโยม ตายไปแล้วในลูกหลานก็นำไปเผาที่เมรุ ก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นของเรา ผู้มีปัญญา รู้ว่าบาปมีบุญมีผลของกรรมชั่วมีอยู่จริงผลกรรมดีมีอยู่จริง จึงเกิดปัญญาเกิดศรัทธาต่อ พระตถาคตต่อพระพุทธเจ้า น้อมนำสติปัฏฐานสี่มาประพฤติมาปฏิบัติตาม ละความโลภความโกรธความหลง เกิดความสันโดษแม้ทำการทำงาน ก็ทำด้วยสติด้วยปัญญาก็มีความสุขมีความสงบ แก้ปัญหาได้ มีน้อยเราก็อยู่ได้มีมากเราก็ไม่เดือดร้อน แต่ว่าเราก็ต้องดำเนินชีวิตไปเพราะว่าชีวิตของฆราวาส ก็ไม่เหมือนกับนักบวช ก็ต้องประสบกับอารมณ์ต่างๆร้อยแปดประการ ต้องไปทำงานทำการเราเป็นนักเรียน เราก็ต้องเข้าสังคม แต่ละคนเขาไม่เคยฝึก มีราคะมีโทสะมีโมหะนะ บางทีก็นำความเดือดร้อนมาให้แต่ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็เดือดร้อนใจ ถ้าเรามีปัญญามันจะพูดมันจะ ทำอย่างไรก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา เพราะว่าสังขารร่างกายจิตใจนี่เนี่ย แม้ตัวของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย มันก็เกิดมันก็ดับอยู่อย่างนั้นของมัน มันตายก็เรื่องของมันไม่มีเรา การปฏิบัตินั้นเนี่ยให้เข้าถึงความจริงแบบนี้ เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะถอนอัสมิมานะ ความยึดมั่นว่าเป็นเราของเราได้ ทุกอย่างเป็นเรื่องของทุกข์ปรากฏ เป็นเรื่องของรูปของนามเกิดแล้วก็แตกสลายไป ถ้าเรามีสติมีปัญญา รู้สภาวะภายในตัวของเราตามความเป็นจริงแบบนี้เราก็มีความสุข ขยันแต่ก็ไม่ยึดมั่น มีบ้าน ก็ไม่ยึดมั่น มีทรัพย์สินก็ไม่ได้ยึดมั่นว่าเป็นของกู คือมีแต่ว่าไม่ยึด มันต่างกันนะโยม บางคนนั้นเนี่ยมีแต่ว่ายึด ก็เลยทุกข์มากกว่าเดิม เบญจขันธ์ชุดนี้เปรียบเสมือนกับนาวา บุคคลจะละฝั่งในไปสู่ฝั่งนอกก็ต้องอาศัยนาวาคือเรือ กายนี้นี่ มันไม่มีสาระ มันไม่มีแก่นสารอะไร ถ้าเราใช้เป็น ก็จะนำมาซึ่งความสุข สุขทั้งในโลกนี้และในโลกต่อไป หนุนนำให้เกิดสติเกิดปัญญาได้บรรลุมรรคผลต่อไป ใช้เป็นนะโยม ใช้ไม่เป็นก็เป็นทุกข์เพราะเรื่องขันธ์อีกแหละ อย่างที่ว้าวุ่นอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ย เขาไม่มีสติเขาไม่มีปัญญา ก็ว้าวุ่นเพราะเรื่องขันธ์ แย่งทะเลาะกัน โยมลองสังเกตดูตามปกติแล้วคนเราเนี่ย ถ้ามีสติมีปัญญาเนี่ย แม้ขันธ์ภายในตัวของเราเนี่ย เราก็ยังศึกษาไม่จบเลย เราไม่มีเวลาที่จะไปตามดู คนโน้นคนนี้มันทำอย่างนั้นอย่างนี้ มันเอาเปรียบมัน เกลียดเรามันนินทาเรา เราไม่มีเวลาที่จะไปตามอารมณ์ถึงขนาดนั้น แต่เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายนี่ที่เกิดมาในโลกใบนี้ มีอวิชชาหุ้มห่อจิตใจ ไม่ได้ฟังธรรมะ ไม่เกิดปัญญา ไม่ได้พิจารณาดูตัวเอง ไม่ได้ศึกษาดูตัวเอง วันหนึ่งวันหนึ่งก็ตามไปดูอารมณ์ขันชุดโน้นขันชุดนี้ คนนั้นมันด่าเราคนนี้มันเอาเปรียบเรา คือใจนั้นมันอยู่กับอารมณ์โน้นอารมณ์นี้ ลืมดูตัวเองเลย หลงทางไปเลย จึงนอนไม่เป็นสุขอยู่ไม่เป็นสุข เพราะว่าไม่ได้มองดูตัวเอง บางทีก็เกิดความทุกข์ตลอดชีวิต แม้ว่าจะมีทรัพย์สิน เงินทองมากมายก่ายกอง แต่ก็หาความสุขไม่ได้ เพราะว่าไม่มีปัญญา แต่ว่าบางคนนั้นเนี่ย มีพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ผู้ตั้งอยู่ในมรรคสี่ผลสี่ เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม พิจารณาสังขารร่างกายจิตใจของเราที่พ่อที่แม่ให้เรามาเนี่ย ขันธ์ชุดนี้ที่พ่อให้มาที่แม่ให้มา ที่ผลของกรรมดีให้มาที่เราเคยสร้างไว้ในอดีตชาติเนี่ย นำมันมาใช้มาพิจารณาเราก็ได้ปัญญา ก็อยู่เป็นสุขในโลกนี้ มันมีความสุขความสงบนะ ในสายตาของคนอื่นอาจจะดูหมิ่นดูแคลน ว่าเราเป็นคนตามต้อยด้อยวาสนา คือคนมีอวิชชาเขามองไม่ออกแต่พระพุทธเจ้ามองออก เราบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยมองออก แท้จริงคนที่มีอริยทรัพย์ภายใน อย่างคุณโยมสมานชัย ศิวสา ดุลนภา สมจิตสุชาติกุลวดีเนี่ย กำลังสร้างอยู่ในขณะนี้เนี่ย แม้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้แต่ว่ากรรมนั้นเนี่ยมันรู้จักเจ้าของนะโยม ที่เราเคยสร้างไว้เนี่ย ฟังธรรมรักษาศีล เจริญวิปัสสนาในวันนี้ กรรมมันรู้จักเจ้าของรู้จักโยมรู้ เมื่อเจ้าของนั้นเนี่ยเกิดขึ้นในที่ไหน ในภพไหน ผลทานอันเลิศ ที่เราทำไว้ในวันนี้ศีลอันเลิศที่เรารักษาผลของการฟังธรรมสติปัฏฐานสี่วันนี้ ที่เราได้ก่อสร้างไว้แล้ว ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระโคดมเนี่ย มันรู้จักโยมนะ ก็จะให้ผลแก่เจ้าของตามไปให้ผลแก่เจ้าของ แม้ว่าจะเกิดอยู่ในที่กันดารตามชนบท พระพุทธเจ้าก็ยังไปโปรด ปรากฏในบาลี โยมบางคนเคยสะสมบารมี กับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆพอเกิดมาในยุคนี้ มีเหตุแห่งมรรคผล พระพุทธเจ้าก็ไปโปรดอย่างพระองคุลิมาน อยู่ที่ป่าองคุลิมาน พระพุทธเจ้าก็ยังไปโปรดแต่เช้า อยู่ที่วัดเชตวัน ก็เดินทางไปตามลำพัง คนมีบุญกับพระพุทธเจ้า ท้ายที่สุดก็ได้รับฟังธรรมได้บวชในพระพุทธศาสนา บางคนนั้นเนี่ย ก็เกิดในตระกูลของนายพราน ถึงคราวถึงเวลาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไปโปรด ไปประทับนั่งอยู่ที่ป่านายพราน ก็คิดว่าที่เรา ไม่ได้เนื้อสักตัวก็เป็นเพราะสมณะองค์นี้ก็เลยกางธนูตั้งใจจะยิง แต่ก็ปล่อยลูกศรไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้นายพรานพร้อมกับลูกสะใภ้พร้อมกับลูกชาย ได้บรรลุพระโสดาบันกันทั่วหน้า นี่คือกรรมดีรู้จักเจ้าของ จะเกิดในที่ไหนอยู่ตำบลไหน กรรมดีก็ตามส่งผลเหมือนกับมารดา คอยรักษาบุตรน้อย ไม่ให้ได้รับอันตราย โยมลองคิดดู บางคนนั้นเนี่ยเกิดในตระกูลขัดสน แต่ว่าผลของกรรมดี ที่เคยสร้างไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ เคยสร้างวิหารเคยถวายอาหารแก่พระพุทธเจ้า แก่พระสงฆ์องค์เจ้า ปรากฏในธรรมบทขุททกนิกาย มันเกิดขึ้นได้ นี่คือกรรมดีย่อมให้ฐานะอันเลิศ ให้ผลอันเลิศ ผลแห่งการฟังธรรมก็จะทำให้เราเป็นคนมีปัญญาต่อไป ใครไม่ทำแต่เราต้องทำ เพราะว่านี่คือหน้าที่ของเรา เพราะว่าชีวิตของเราก็ไม่ใช่ว่าจะยืนยาว ไม่นานนักเนี่ย ก็ต้องละทิ้งสัตว์สังขารอันเป็นที่รัก ละทิ้งลูก ละทิ้งภรรยา ละทิ้งบ้าน ละทิ้งรถ สิ่งที่เราเคยใช้เคยอยู่ ก็ต้องทิ้งเหล่านี้ไป สิ่งที่จะติดตามตัวเราไปก็คือผลทานผลศีลผล ภาวนาผลของการฟังธรรมเนี่ย ที่เรากำลังสร้างอยู่นี่แหละ ดังนั้นในเชื่อมั่นในปัญญาของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้จริง เมื่อเกิดศรัทธาแล้วก็ลงมือปฏิบัติมีความเพียร เจริญสติใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ เหมือนกับบุคคลใช้เรือให้เป็นประโยชน์ ใช้เบญจขันธ์ชุดนี้สร้างความดี สร้างทานรักษาศีล ถ้าเราไม่ทำไม่มีใครทำให้เรานะโยม ความดีนั้นเนี่ย เวลาเราทำก็ยาก ทำด้วยความยากลำบากต้องตื่นแต่เช้า ถ้าใจไม่หนักแน่นในทำความดีไม่ได้ ทำทานไม่ได้ ถ้าหากว่าการทำความดีง่าย สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเนี่ยก็จะมีโอกาสในทำความดีทุกคน แต่ไม่เป็นเช่นนั้น ต้องเป็นคนที่จิตแข็งแกร่งแข็งแรง จึงจะทำความดีได้ จึงจะฟังธรรมะเป็น ดังนั้นก็ฝากให้คุณโยมคณะเจ้าภาพมีคุณพ่อสมานใจ สิมอัมพร ศิวสา สิมอัมพร ดลภา สิมอัมพร สมจิตวงละคร แล้วก็ สุชาติ สิมอัมพร กุลวดีเชื้อจานได้มีจิต ประกอบไปด้วยศรัทธาประกอบไปด้วยปัญญาสร้างขุมทรัพย์ไว้ ในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระโคดมก็อนุโมทนา ในครั้งนี้แล้วก็ได้ก่อสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ไว้แล้วได้ถวายทานรักษาศีลได้ฟังธรรม ได้ปฏิบัติธรรมนี่แหละคือ อริยทรัพย์ภายในที่โยมได้ฟังไว้แล้วได้ทำไว้แล้ว บุญกุศลนี่แหละ ก็จะคอยปกป้องคอยคุ้มครอง ให้คุณโยมนั้นได้แคล้วคลาดปลอดภัย จากความทุกข์จากความลำบากหนุนนำให้ได้ฟังธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตต่อไป ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขออวยพรให้คุณโยมทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในการงานการเงิน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้สร้างแต่ความดีสร้างบารมีของตน ในดวงตาเห็นธรรม ทุกท่านทุกคน เทอญ